สวัสดีครับอโบกนโกอีสานฟิชชิ่งครับพี่น้องครับพอกันอีกแล้วครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับตกชิ่งหลิวครับ คลิปนี้ผมก็มาที่ไม้เก่าไม้เดิมครับพี่น้องครับ หลังจากคลิปที่แล้วครับ เขามาอยู่ไม้นี่ครับโอ้รู้สึกว่าปลาตึกมองปลาครับพี่น้องครับมื้อนี้ลองมา ทดลองอีกมือหนึ่งครับผม สำหรับมื้อนี้ผมไม่ได้มาผู้เดียวครับพี่น้องครับ ผมมาครับเจนั่นครับผมสวัสดีครับเจนั่นครับ <laughs> วันนี้เอาเจนั่นมาเป็นหมู่ครับพี่น้องมื้อนั้นมา คลิปนั้นมาผู้เดียวครับ ก็ขอฝากพี่น้องด้วยครับขอมาเบิ่งแล้วก็ขอกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้นำแน่อาพงคนโกอีสานฟิชชิ่งครับพี่น้องครับมื้อนี้สิมาตกปลากับเจนั่นครับผมเจนั่นสิเป็น ผู้วัดผมสิเป็นผู้เสียบแง่ครับผมได้บ่ได้รอติดตามครับบ่อะไรห่างลุ้นกันครับ โอ้ยจม
<laughs> ใจเย็นเย็น
งั้นนะว่างไว้ว่างไว้
อ๋ออ๋อไม่เห็นไม่เห็นอันนั้นคือหยัง
เอาไปไปลงฟังหนึ่ง ที่นั่นจุ่มลงไปจุ่มลงไป
อ๋อแบบนี้เหรอ
นี่แง่แบบนี้
เหรอ
เนี่ยมันกินกระดึงขึ้นตัว
เหรอ
แล้วก็กินไม่
แล้วจะนั่งทำไมโทรศัพท์ฉัน
ไม่ได้นั่ง ใส่ใจก็นั่น ไปเลย
ไปเต้นให้เต้น
นั่นเอาไป
โอ้ย
มาแล้วครับมาแล้ว
ว้าย ของแท้เนาะอุ้ยปาน ปลา3 โลมาปานน่ะ3 ขีด ตัวก็แล้วสวยเลย เย้ ได้แล้วหนึ่งเทือ
ตัวแรกครับผมตัวแรกแหกมันเจนั่นครับ ลมเย็นเย็นลมเย็นเย็นยามมื้อแลง อึ๊บที่ละเขา ไปมาแล้วพี่น้องตัวที่สองครับผม เรียบร้อยครับมาแล้วครับ เอามาแล้ว เอา มาไหน
ตัวก็รักสวยเลย นี่
มายิ้ม
วันนี้ตัวเหลือง
ว้าว มาแล้วครับผมตัวที่สามครับ
เงาะขึ้น
ปลาหน่อยควรปะ
เอาไปแอม อร่อยแล้วอยู่
ปลาหน่อยควรพี่น้องเอ้ยมาแล้วแว่น
ตัวใหญ่เลย โอ้
กูแล้วมันตัว
ยมันเอา
โอ้ยมันก่
ดึงหางค่ะโอ้
อหาง
ย หัวใจของเธอ
เนี่ย
อันนี้ได้แตะลูก
ลูกน้อยมาอีกแล้วพี่น้อง เอาไป ที่เกี่ยว คือหมอประวัน คุณว่ามันคือหมอประวัน
เดี๋ยวนะ
เอาโซ่กล่องด้วยเอา
ไม่ผู้ใดว่า
เอาโซ่กล่องนี้
เอางับมันงับแล้ว
มาและจ้าเจ้า
ได้ลูก ไม่เอ้ยได้แต่ลูกมัน
เมาเฮียพี่ ย้อนลงเลยแม่ลอยมันยืดยืด
โอ้มันลึกกึกมันลึกกึก
เนี่ยผู้สอนนั่นสิกับแม่นนี่
เนี่ย
ย้อนลงมาเดี๋ยวจะเฝ้าสูงขนาดนั้นดึงมาค่อยๆดึงมาค่อยดึงมา
โอ้ย3 โลบ่บานมานี่โอ้ย
ดึงมา
โอ้โตกำลังอวดพอดีเลย
เอาโซ่กล้อง
ตัวของมาสั่น
คือบ่ปาก
ก็แล้วเด็ก นี่เอา อุปกรณ์ที่มันมี
เอาไว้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 
โอ้ยเอาอีกบ่ เอาได้อีกแล้ว
บอกให้โซ่เมจับหันหลายใส่กล่องแม่
ได้อีกแล้วจ้าตัวนึง
การมาตอนเขาปวดเขาก็บอก
ท่านี้กับวันนี้ไทยคือก็ <laughs> ตัวนี้กี่โพสต์ เอาท่านี้ก็บ่
ดึงลุก
เรียบร้อย
นั่นแหละ
อีกหนึ่งตัวค่ะหนึ่งตัว เป็นยังไงค่ะฝีมือวะค่ะ ถึงจะได้ปลาตัวน้อยแต่ก็ได้หลายตัวด้วยค่ะ เบิ้งอีกค่ะ จัดไป
นี่แหละ นี่เนี่ยเราเบี้ย เอาขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
โอ้ย จัดไปค่ะ อีกหนึ่งตัวค่ะสำหรับวันนี้หนึ่งตัวค่ะ
นั่นแหละแค่นั้นแหละ
สำหรับมือหัดเล่นตัวเล็ก แต่ก็โอเคเอ้ย <laughs> บัก
น้องไป
ปล่อยค่ะปล่อยมันตัวหน่อย
งามงามไม่สั่นว่า
โอ้ย อีกตัวหนึ่งค่ะ ได้ไหมเราจัดตัวหนึ่ง
นั่นไงพยายามดึงกันไม่ลงประมาณนี้ ตัวใหญ่ด้วยนะ
จัดเบาๆอีกหนึ่งตัวค่ะ อีกหนึ่งตัวนะคะ
นั่นแหละ ตัวใหญ่เลยบาดทีเอาขึ้นมา
<laughs> โอ้ยโอ้ย อีกหนึ่งตัวค่ะวันนี้ อีกหนึ่งตัวนะคะ โอ้กำลังหมานจ้าอีกหนึ่งตัวจ้าอีกหนึ่งตัว
มันเริ่มรู้ว่าตาย
กำลังสิหมานจ้าอีกหนึ่งตัวค่ะ ผ่านไป เนี่ย อะไรเลย อีกหนึ่งตัวค่ะ อีกหนึ่งตัววันนี้ เบาๆ อีกหนึ่งตัวค่ะ มาอีกแล้ว เอาไปแพ็คง่ายเดี๋ยวพองจะไปแพ็คได้ไหมแอม
กินแล้วนะโอเคเลยนะ
โอ้ยตัวนี้ครับ
เอาขึ้นมาได้ดู
อีกหนึ่งตัวค่ะ
โอ้ตัวใหญ่คัก
มาอีกแล้วค่ะหนึ่งตัว วันนี้แทนแนน มันจริงที่จังมันตัวใหญ่
มันรู้ตัวใหญ่
เอาตัวพอดีอันปลามันบ่เอาตัวน้อย
เอาไหมเอาเลยล่ะ เป็นบอสเลย
ไปยังเราโอ้โห อุ้ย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 ตัวนี้ อีกแล้วจ้าหนึ่งตัวจ้าติดกันเลย สวยสวยตัวนี้โอ้ อันเมื่อเช้าอีกฟองหยอด ทักคนนี้ เอา เนี่ยอีกแล้วจ้า แทนแทนหนึ่งตัวค่ะ พอประมาณตอนเขา โอ้ย หนึ่งตัวค่ะอีกหนึ่งตัวโอ้สวยอยู่ สวย
ครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดครับ วันนี้มีพี่น้องมากวนเฮาครับกวนหลายครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาสำนี้ละพี่น้องครับคลิปหน้าเดี๋ยวเฮาพอกันไหมครับกับเจนั่นครับเจนั่นสิพาไปตกปลาครับเดี๋ยวยังมีวันหยุดยังมีวันมือว่างครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปรอตบอีกครับ เจนั่นเป็นยังไงมื้อนี้ครับ ม่วนบ่ ม่วนบ่
มวน
<laughs> มื้อนี้เจนั่นโซฝีมือมือแรกครับผมโอ้ถือว่าใส่ได้ครับ ได้ปลามาหลายตัวอยู่ ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องอาพงคนโกอีสานฟิชชิ่งครับเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวพากันเดี๋ยวมีเวลาครับสิไปตกปลากับเจนั่นในอีกเบิ่งให้เบิ่งอีกครับ เดี๋ยวมื้อนี้เราไปเบิ่งปลากันครับพี่น้อง
คือฟังจะไปกี่ตัว
ครับนี่คือผลงานของเจนั่นมื้อนี้ครับโอ้ มื้อนี้ให้ยองผู้เดียวเลยครับสุดยอดครับ ครับคลิปนี้เอาซ้ำนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้องครับสวัสดีครับ <laughs> พูดพี่น้องหลาย